ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็รู้สึกว่าหิวข้าวก็เลยแวะ ข้างทาง เพื่อ ทำส้มตำกินนะครับ นี่ แม่บ้านกำลัง ตำบักฮุงเด้อ กำลังทำส้มตำ แล้วก็มีไก่ทอด บรรยากาศก็ อากาศก็เริ่มจะร้อนแล้ว ถ้า ตอนเที่ยงๆน่าจะอากาศร้อนมาก ลมก็ อยู่ใต้ต้นไม้นะครับตอนนี้ลมพัดดีอยู่ ก็ไม่ถึงกับร้อน
หวานเจี๊ยบไปนาว
น้ำตาลหกใส่ครกซะแล้ว เมื่อเช้าก่อนออกจากรีสอร์ทแล้วก็ หุงข้าวมาแล้วหม้อหนึ่ง เดินทางต่อไปที่จังหวัดชัยภูมิ ส้มตำน่าอร่อยนะ ว่าจะลวกผักซะหน่อยแต่ว่า มันเปิด เตาแก๊สไม่ได้ลมแรงมาก แค่นี้ก็ได้แล้วมื้อหนึ่ง ฮะ พออยู่ในลัง นี่ วัตถุดิบเราพร้อม หอย เอาไปใส่ส้มตำ ไหนแล้วอ่ะ นี่ หอยทะเล ต้มมาเรียบร้อย แต่ก็ต้อง ล้างหน่อยหนึ่ง ผ้ากึ่งเหรอ ไม่ต้องทำชิ้นเล็กขนาดนั้นก็ได้มั้ง หอยทะเล นี่ครับ ต้มมาแล้ว เราก็เอามาล้างๆแล้วก็ใส่ในส้มตำ อร่อย คาดว่า น่าจะอร่อยครับ <laughs> ผักก็ไม่ต้องลวกแล้วผักเหลียงกินสดเลย มะเขือก็มีอยู่ โอเค ทีนี้เราก็จะกินข้าวกัน
น้ำอะ
นะ
ไม่มีน้ำ
มีน้ำในขวดโหลนิดนึง
แต่กันก็ต้อง